สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาไหว้พระอาทิตย์นะคะ แบบ Sunsalutation A กัน แต่วันนี้นะคะจะเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของการเจ็บข้อมือ และลงน้ำหนักที่ฝ่ามือทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ไม่เท่ากันนะคะ วันนี้ก็เลยจะเป็นการใช้ศอกแทนนะคะ ในบางท่า เช่น อโดมุกาสนะโพสนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น Dolphin Pose ค่ะ และท่า Cobra Pose นะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็น Sphinx Pose แทนค่ะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ยืนที่หัวเสื่อค่ะ ยืนเท้าชิดนะคะ กระจายน้ำหนักที่ฝ่าเท้าของเรา กระชับหน้าขากระชับก้นดูดหน้าท้องนะคะ ยืดอกมองตรงไปด้านหน้า และพนมมือไว้ตรงกลางระหว่างหน้าอกค่ะ หายใจเข้าค่ะ ยกสองแขนของเราขึ้นไปด้านบนเหนือศีรษะ หายใจออกค่ะ ค่อยๆพับลำตัวของเราลงไปค่ะ วางสองมือของเราไว้ด้านข้างฝ่าเท้า ค่อยๆโล้สะโพกของเรามาด้านหน้าเล็กน้อยค่ะ พับลำตัวของเราลงไปค่ะ ยืดขาดูดหน้าท้องนะคะ หายใจเข้าค่ะ ยืดอกมองตรงไปด้านหน้า และงอเข่า ก้าวสองเท้าไปด้านหลังพร้อมกับงอเข่าของเราลงไปที่พื้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่อยๆวางศอกทั้งสองข้างของเราลงไปประสานมือ ความกว้างของศอกเท่ากับหัวไหล่ ปลายเท้ากดพื้น ยกเข่ายกสะโพกขึ้น ค่อยๆวางฝ่าเท้าของเราลงไป ยืดกระดูกสันหลังขึ้นไปสูงๆนะคะยืดขาเท่าที่ไหวใครที่ขาตึงให้งอเข่ายกส้นเท้า และค่อยๆวางเท้าลงวางเข่า วางฝ่ามือ ยืดขาทั้งสองข้างของเราออกไปวางลำตัวลง ขยับศอกมาด้านหน้าเล็กน้อยค่ะ ค่อยๆกดศอกยืดอกให้รู้สึกยืดถึงหน้าท้องในท่าสฟิงค์โพส ต่อไปขยับศอกกลับเข้ามาเล็กน้อย สองมือประสานกัน ปลายเท้ากดพื้นยกสะโพก ขยับเข่ากลับเข้ามานิดนึงค่ะ ปลายเท้ากดพื้นยกสะโพกของเราขึ้น และค่อยๆวางส้นเท้าของเราลงค่ะ สู่ท่า Dolphin Pose เราจะค้างไว้ในท่านี้นะคะ ห้ารอบลมหายใจ ค่อยๆ ยืดกระดูกสันหลัง ยืดขาของเราค่ะ ส่งสะโพกของเราขึ้นไปให้สูงดุดหน้าท้องค่ะ สาม สี่ และห้า มองตรงไปด้านหน้าวางเข่าของเราลงไปค่ะ วางสองมือเนาะ และค่อยๆค่ะ ก้าวสองเท้ากลับขึ้นมาด้านหน้าเท้าชิดค่ะ หายใจเข้ายืดอกหลังตรง น้ำหนักอยู่ที่ปลายเท้าของเราค่ะ หายใจออกค่ะ ค่อยๆพับลำตัวของเราลง หน้าท้องแตะไว้กับหน้าขานะคะ หายใจเข้ายกสองแขนขึ้นค่ะ พนมมือไว้ด้านบนเหนือศีรษะ หายใจออกลดมือลงพนมมือไว้ตรงกลางระหว่างหน้าอก อีกหนึ่งรอบค่ะ หายใจเข้ายกสองแขนขึ้นพนมมือไว้ด้านบนเหนือศีรษะ หายใจออกพับลำตัวของเราลงไปน้ำหนักอยู่ที่ปลายเท้าค่ะ พับลำตัวลงยืดขาดูดหน้าท้องค่ะ หน้าท้องแตะกับหน้าขา หายใจเข้ายืดอกค่ะมองตรงไปด้านหน้า ต่อไปค่ะ ค่อยๆก้าวสองเท้านะคะ ไปด้านหลัง และวางเข่าของเราลงไป วางศอกทั้งสองข้างลงไป ศอกกว้างเท่ากับสะโพกประสานมือปลายเท้ากดพื้น ลอยหัวเข่าขึ้นส่งสะโพกขึ้นไปสู่ท่า Dolphin Pose วางเข่าลง ค่อยๆวางลำตัวของเราลงไป วางฝ่ามือลงไปที่พื้น ขยับศอกไปด้านหน้าเล็กน้อยค่ะ กดศอกยืดอกขึ้นสู่ท่า Sphinx Pose ต่อไปนะคะ กลับมาค่ะ สองมือประสานกันเหมือนเดิม ปลายเท้ากดพื้น ยกสะโพกขึ้น ขยับเข่าเข้ามาเล็กน้อยค่ะ ปลายเท้ากดพื้นนะคะ ยกสะโพกของเราขึ้นไปนะคะ สู่ท่า Dolphin Pose เราจะค้างในท่านี้นะคะ ห้ารอบลมหายใจ ยืดเหยียดกระดูกสันหลังขึ้นไป ส่งสะโพกขึ้นไปให้สูงค่ะ และดึงส้นเท้าของเราลงไปหาพื้นดูดหน้าท้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้ามองตรงไปด้านหน้าค่ะ วางเข่าลง วางสองมือของเราลงไปที่พื้นค่ะ ก้าวสองเท้านะคะ กลับขึ้นไปด้านหน้า เท้าชิด หายใจเข้า ยืดอกเหยียดแผ่นหลังนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ปลายเท้าไว้ หายใจออกพับลำตัวของเราลงไป ยืดเหยียดกระดูกสันหลังยาวๆ ยืดขาของเราค่ะ หายใจเข้า ยกสองแขนขึ้นพนมมือไว้ด้านบนเหนือศีรษะ หายใจออกลดมือลงค่ะ พนมมือไว้ตรงกลางระหว่างหน้าอกค่ะ อ่า ลองฝึกตามกันดูนะคะ และพบกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ นามัสเตค่ะ